สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการลงของระหว่างวันนะครับผมของทีมงานวันแมนนะครับ ทีมงานลงของอุบลนะครับผม อันนี้คันแรกของวันนะครับ ไอ มาลงน้ำนะครับ ตามปั๊มปตทนะครับผม คันนี้สามล้านนะครับ วันนี้ไปสามล้านนะครับ เนี่ยครับตอนเช้าเลยนะครับผม เวลาเขามาเติมน้ำมันก็แถมให้เขานะครับ นะครับ เร็วมากครับ ไหลมาไหลมาเรียงเรียง ร้านนี้ ก็เก้าร้อยแพ็คนะครับผม ตัดภาพมาก็มาลงเรื่อยๆครับจงสงวนนะครับ วันนี้ก็ลงใกล้เสร็จแล้วครับ ผลงานเยอะครับผมวันนี้ แล้วก็เสร็จแล้วครับผม นี่ลงไอ้โฟร์โมดนะครับ นมโฟร์โมด งานเยอะครับผมวันนี้งานเยอะ นะครับชีวิตแต่ละวันครับผม ลงของแต่ละวันนะครับ ทีมงานเราเยอะครับผม งานอะไรเรารับหมดครับ ขอแค่คุณกล้า จ้างให้เราลงนะครับผม อันนี้จะเป็นงานคันสุดท้ายนะครับผม ลงไฟลายครับอันนี้เป็นคันสุดท้ายครับผม มารวมกันที่จุดเดียวนะครับ ตอนนี้ เป็นงานคันสุดท้ายของวัน ยืนดูกันก็มีนะครับผม คนเยอะครับผม ไม่มีที่เข้าครับ ไม่มีจังหวะเข้า นี่จะเป็นสิบล้อหนึ่งนะครับ ฝ่ายลายครับผม ลงยงสงวนนะครับ